เฮล lo YouTube สวัสดีสวัสดีมูเพื่อนชาวยูทูบเบอร์วันนี้จมเบาะเรื่องเบเกตบีนส์ตราไยมอายม์ยมแบรนด์อินทมิโทโต้ซอสนะมันก็คือถั่วขาวนั่นเองเนาะถั่วขาวในซอสประเทศอันนี้เป็นหัวไหลนะ่เนาะสำหรับถั่วขาวแบบแกะ เปดดเเิดยังไงตราไก่เจ๊ในซอสมะเขือเทศเม็ดใหญ่ๆเลยแหละเป่งๆทอขาวในซอสมะเขือเทศอารมณ์ให้หมดเสียดาย <c oughs> ซูมเข้ามานิดๆเตซูมเข้ามาเถั่ถวขาวอุ่นประโยชน์ของมันกับมีเพียบเลยหมู่เพื่อนทุกคนสปปรรพคุณของมันนะโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานคือข่อยมันช่วยลดน้ำตาลใน,นเลือด ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะดีนักแลร่เห็นให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในะระดับปกติช่วยป้องกันโรคหัวใจเส้นเลือดตีบตันช่วยว่ามีไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือค,คอเลสเตอรอล ผมจิมสรรพคุณมันไม่หลายกว่านี้นะคนไปจือ้อคนไปอ่านเบิ่งในหมูมเพื่อนไปซอกอ่านกัน,นเองเลยกันแต่กับรสซาาินี่ก็โอ้สุดยอดแซบ่บโดยเฉพาะมันอยู่ในซอสมะเขือเทศออกวหวานๆสมๆหวานอมเปรี้ยวนิดๆบวกกับถั่วมันๆนุ่มๆที่สำคัญสุดเป็นอาหารหลดน้ำหนักและดีนักแร่นเนี่ย มันเป็นอาหารสวยๆลดน้ำหนักเพราะว่าถั่วเขานี่มันจะสวยยับยัง้งการดูดซึมแป้งเนาะเวลาเรากินแป้งเข้าไปเนาะดูดซึมแป้งเขาทูห่างกายด้วยแป้งมันจะกระจายเป็นเออเนี่ยเป็นเป็นน้ำตาลเนาะเป็นไขมันเห็ในเขาตุ้ยสวนวดี ถั่วขาวเนี่ยมันจะไปยับยั่งกันดูดซึมแป้งเวลาเรากินแป้งประเทศไทยน้ำหนักเขาลดสำหรับผู้สูต้องการอยากดูดน้ำหนักหนักนสุดยอดเลยรสชาติค่ะเจ๋อยขมกสำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้แหละจะมาคลิปหนาบ๊ายบาย